สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ นางสาวสุพิชาสบายค่ะ เด็กจากโครงการ Content Creator นั่นเอง ตอนนี้นะคะเรียนอยู่นิเทศมุ่งเน้นการสร้างแบรนด์ Influencer ค่ะ เหตุผลที่เข้าโครงการ Content Creator นะคะ เพราะว่าอยากจะพัฒนานะคะทักษะทางด้าน graphic design นะคะ แล้วก็ไม่เคยลองทำงานเขียนเลยนะคะ อยากจะได้ประสบการณ์ในด้านนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะผลิตผลงานที่ได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็ได้ลงเว็บจริงๆค่ะ สุดท้ายนะคะ คืออยากจะฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ โครงการนี้นะคะก็เป็นการแบ่งเป็นกลุ่มๆเนาะ แล้วก็ทำงานตามที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะคะ ซึ่งได้รับมอบหมายนะคะเป็นบก.ค่ะ ก็คือบรรณาธิการบริหารนะคะ Writer ค่ะ Photographer ค่ะ แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะ ผลงานของทีมเรานะคะ มีทั้งหมด 6 งานค่ะ แล้วก็เผยแพร่ไปทั้งหมด 5 งานค่ะ งานแรกนะคะ เกี่ยวกับสหกรณ์ค่ะ ไอเทมเด็ดๆในสหกรณ์ของมอเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราได้ลงไปถ่ายในสถานที่จริงๆนะคะ ก็รับผิดชอบนะคะ เป็นช่างภาพค่ะ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของงานเขียนทั้งหมดค่ะ งานที่2นะคะ ก็คือถ้าโควิดไม่เคยเกิดขึ้นจริงค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมที่เด็กม.กรุงเทพเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ ซึ่งรับผิดชอบในส่วนของงานเขียนทั้งหมดค่ะ 3นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของซีรีส์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็ก BU ค่ะ ซึ่งรับผิดชอบในส่วนของงานเขียนค่ะ งานต่อไปนะคะ เป็นงานเขียนนะคะที่แนะนำแอนิเมชันนะคะ ที่ได้รับรางวัลระดับออสการ์เลยค่ะ ซึ่งรับผิดชอบในส่วนของงานเขียน และงานสุดท้ายนะคะ แอปดีบอกต่อนะคะ เกี่ยวกับการเรียนค่ะ ซึ่งรับผิดชอบในส่วนของงานเขียน ส่วนผลงานที่ผ่านแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้รับการเผยแพร่นะคะ ก็คืองานเกี่ยวกับโลกร้อนค่ะ คือ #LetTheEarthBeat ค่ะ ซึ่งรับผิดชอบในส่วนของงานเขียนเช่นกัน และสุดท้ายนะคะ ก็คืองานชิ้นนี้นั่นเองก็คือคลิปวิดีโอนะคะ ก็รับผิดชอบเป็นการถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อค่ะ อุปสรรคที่เจอนะคะ ด้วยความที่ว่าหนูเนี่ยเป็นบก.นะคะ ก็เลยอาจจะเห็นปัญหาในมุมกว้างมากขึ้นนะคะ ก็คือรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การทำงานนอกสถานที่เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนะคะ กระบวนการทำงานก็ยากขึ้นนะคะ ซึ่งการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือช่วยกันคิดคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ได้ โดยการที่เราสามารถค้นคว้านะคะ หาข้อมูลต่างๆนะคะ แม้ที่เราจะอยู่ในบ้านค่ะ นอกจากทำงานนอกสถานที่เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะคะ การคุยและการสื่อสารกับเพื่อนในทีมเนี่ยคือยากขึ้นไปอีกนะคะ เจอกันตัวจริงน้อยมากๆเลย คุยกันน้อยมากๆเลย การแก้ไขปัญหาของหนูเนี่ยคือทักไปคุยกับเพื่อนในกลุ่มบ่อยๆ ถามความคิดเห็นกับเพื่อนบ่อยๆ แล้วก็ไม่จริงจังจนเกินไปนะคะ สิ่งที่ได้จากโครงการ Content Creator นะคะ ก็คือการที่ได้ทักษะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การถ่ายภาพ การตัดต่อต่างๆ มากมายนะ แล้วก็ได้ผลงานนะคะที่ลงในเพจจริงๆ ซึ่งมีเครดิตของเรานะคะ อยู่ในโพสต์นั้นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยมีความสามารถ ส่วนสุดท้ายนะคะ สิ่งที่คิดว่าดีมากๆเลยคือการที่เราได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นที่มีความสนใจในด้านเดียวกันนะคะ ก็คือเหมือนดึงดูดคนที่ชอบในสิ่งเดียวกันนะมาทำงานร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ